ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าว
นายชโนไทยเงียบสง่านะครับตำแหน่งผู้รับใบอนุญาตนะครับ ประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
เอาจริงเลยครับ กี่คนครบยัง
เฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร
ต่อไปนะครับ ขอเชิญตัวแทนนะครับ กล่าวรายงานนะครับ เกี่ยวกับวันไหว้ครูวันนี้
เคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพ
เรียนนายชโนไทยเงียมสง่า ตำแหน่งผู้รับใบอนุญาต ประธานในพิธีและครู วิทยาลัยเทคโนโลยีนครปฐมทุกท่าน ดิฉันนางสาวทิพย์เกษรสมกิจ ในนามนายกอบท การจัดโครงการและพิธีไหว้ครู ประจำปี 2565 ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีไหว้ครู วิทยาลัยเทคโนโลยีนครปฐมในวันนี้ และขอนำ เรียนความเป็นมาของการจัดงานเพื่อทราบดังนี้ ด้วยวิทยาลัยเทคโนโลยีนครปฐมได้เล็งเห็นความสำคัญของพิธีไหว้ครู เพื่อเป็นการบูชาครู ซึ่งเป็นพิธีที่ศิษย์จะได้แสดงความเคารพต่อครู ยอมรับตนเป็นศิษย์ตั้งแต่เบื้องต้น ทำให้ครูเกิดความรัก ความเมตตาต่อศิษย์ ต้องการมอบวิชาความรู้ให้แก่ศิษย์อย่างเต็มที่ พิธีไหว้ครูจึงเป็นเหมือนการประกาศความผูกพันระหว่างครูกับศิษย์ วิทยาลัยเทคโนโลยีนครปฐมจึงได้กำหนดจัดพิธีไหว้ครู เป็นกิจกรรมโครงการพัฒนาผู้เรียน เพื่อปรับพื้นฐานนักศึกษา ในภาคเรียนแรกของปีการศึกษา และจะกำหนดจัดเป็นประจำทุกปีต่อไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ประกอบพิธีเปิดโครงการ และคำกล่าวให้โอวาทตามลำดับ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ในนามของครูทุกคน ผมรู้สึกภูมิใจและซาบซึ้งใจที่นักศึกษาได้ร่วมพิธีไหว้ครูอย่างพร้อมเพรียงในวันนี้ พิธีไหว้ครูหรือบูชาครู เป็นพิธีที่สำคัญตามประเพณีไทย ที่มีมาตั้งแต่โบราณ และมีอยู่ในแทบทุกสาขาอาชีพของคนไทย โดยจัดขึ้นเพียงเพื่อให้ศิษย์ได้แสดงความกตัญญูกตเวที แสดงความเคารพ การยอมรับนับถือต่อครูอาจารย์ ว่าท่านเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมและความรู้ ศิษย์ในฐานะผู้สืบทอดมรดกทางวิชาการ จึงพร้อมใจกันปรารณาตัวรับการถ่ายทอดวิชา ความรู้ด้วยความวิริยะอุตสาหะ เพื่อบรรลุปลายทางแห่งการศึกษาตามที่ตั้งใจเอาไว้ และการที่ศิษย์แสดงความเคารพ ยอมรับนับถือครูตั้งแต่เบื้องต้น ก็มีส่วนทำให้ครูเกิดความรัก ความเมตตาต่อศิษย์ อยากมอบวิชาความรู้ให้อย่างเต็มที่ พิธีไหว้ครูจึงเป็นเสมือนการประกาศความผูกพัน ระหว่างครูกับศิษย์ ที่จะมั่นคงยืนยาวตลอดไป ท้ายนี้ในนามของครูที่มาชุมนุม ณ ที่นี้ขอมอบความปรารถนาดีมายังศิษย์ที่รักทุกคน ขอให้ทุกคนประสบแต่ความสุข ความเจริญ ทั้งกาย ใจและสติปัญญา มีวิริยะอุตสาหะในการศึกษาวิชาความรู้ และมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไป ขอบคุณครับ
เวียไหม เมย์ เอาเลย
น้อมบูชาครู พระคุณครูใหญ่ยิ่งเป็นมิ่งฟ้า ทั่วสุธาน้อมบูชาท่านเหนือเศียร เพราะครูเปรียบดังประกายจากแสงเทียน ให้ศิษย์เรียนรู้โลกอันกว้างไกล ศิษย์คนนี้จะจำคำครูสอน เป็นคำวอนให้อนาคตศิษย์สดใส ศิษย์รู้ว่าครูรักศิษย์ดั่งหทัย ในดวงใจศิษย์มิลืมพระคุณครู
ทั้งหมดพนมมือ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ
ปาเจ ลาจริยาโหนติ คุณุต ตา นุสา สกา ข้าขอประนบน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิทยาภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทอญ ปัญญาวุฒิงกาเล เต เป ทินโน วาเย นามา มิหัง
พระครูพิสาร ร้องเพลงพระครูพิสาร
ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมี เป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่ ครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้ บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ
พระคุณครู มากมายล้ำค่า ดุจบิดรมารดาคนที่สอง พระคุณครู เลิศล้ำเรื่องรอง สร้างสิทธิ์ทั้งพ้องเพิ่มพูนภูมิปัญญา พระคุณครู เปี่ยมล้นยิ่งใหญ่ สร้างหลักชัยให้สิทธิสมปรารถนา พระคุณครู เปรียบปานดินฟ้า ดุจดังมหา นาทีสิทธิ์ซึ่งพระคุณ กราบคารวะ ระลึกพระคุณความดี ครูผู้ปราณี ครูผู้เมตตาการุณ ครูให้ความรู้คู่คุณธรรมพร่ำสอนเจือจุนให้รักแท้ อบอุ่นหวังสิทธิ์ก้าวเดินจำราญก้าวไกล พระคุณครู จดจำไว้มั่น ชั่วชีวันไม่ลืมเลือนจดจำไว้ พระคุณครู สถิตกลางใจ ศิษย์เธอทูลไว้พร้อมทดแทนพระคุณครู กราบคารวะ ระลึกพระคุณความดี ครูผู้ปราณีครูผู้เมตตาการุณ ครูให้ความรู้คู่คุณธรรมพร่ำสอนเจือจุนให้รักแท้ อบอุ่นหวังสิทธิ์ก้าวเดินจำราญก้าวไกล พระคุณครู จดจำไว้มั่น ชั่วชีวันไม่ลืมเลือนจดจำไว้ พระคุณครู สถิตกลางใจ ศิษย์เธอทูลไว้พร้อมทดแทน พระคุณครู
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทยคือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามองครูนั้นยังลำพองในเกียรติของตนเสมอ มา ที่ทำงานช่างสุดกันดารในป่าดงไพรถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ เร่งรุดไปให้ทันเวลา
กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยหลวงตา ครอบครัวคอยท่าไม่รู้ว่าไป อยู่ไหน ถึงโรงเรียนก็เจียนจะสายจนได้เวลาเห็นศิษย์รออยู่พร้อมหน้าต้องรีบมาทำการสอน ไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อนโรงเรียนในดงป่าดอนให้โหยอ่อนสะท้อนอุรา ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจ งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่ สร้างชาติไทยให้วัฒนา ฐานะของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยหนักหนา ยังสู้ทนอุตส่าห์สั่งสอนศิษย์มาเป็นหลายปี นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทยหวังสิ่งเดียวคือขอให้เด็กของไทยในพื้นธานี ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสี ครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทยหวังสิ่งเดียวคือขอให้เด็กของไทยในพื้นธานี ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสีครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา ครูคือผู้ให้ความ หวัง ครูชี้แนวทางการศึกษา ครูคือผู้เปี่ยมด้วยศรัทธา ครูช่วยเสริมปัญญาพาก้าวไกล ครูผู้ปรารถนาอันบริสุทธิ์ ครูคือผู้จุดประกายแจ่มใส ครูคือที่พึ่งของดวงใจ ครูผู้มีแต่ให้ทุกคน
ไม้เรียวของครูให้ความรู้และความสามารถมือครูสะอาดสร้างชาติให้งามวิไล นายพลนายพัน ได้มียศอันยิ่งใหญ่ก็คงเคยโดนเรียวภัย หวดคนเพราะสนเสียจัง มองดูเรือจ้างที่กลางลำน้ำส่งคนข้ามจากท่าเข้าไปหาฝั่ง แดดลมร้อนจ้าอ่อนล้ากำลัง เมื่อแจวถึงฝั่งเขารีบเล่งถีบหัวเรือ คุณครูดูเช่นเป็นเรือชีวิต เฝ้าสอนศิษย์ ทุกผู้ไม่เคยรู้เบื่อ ศิษย์ดีทุกผู้ควรรู้คุณเรือเชิดชูทุกเมื่อยึดมั่นกตัญญูตา นักเรียนนักเลงที่ข่มเหงน้ำใจเรือจ้าง จงจำไว้บ้างว่าสร้างบาปเหลือขนา อย่าจมเรือน้อยที่คอยรับคนข้ามท่า ไม่มีครูสอน
นักศึกษา กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า นายชาญชัยเพิ่มศรี เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักศึกษา จะต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัย ของวิทยาลัย มีความซื่อสัตย์ ต่อตนเองและผู้อื่น เรานักศึกษา จะต้องไม่ทำตน
เป็นเรือชีวิ
ให้เป็นที่เดือดร้อน
ต
แก่ตนเองและผู้อื่น
ทุกผู้ไม่เคยรู้เบื่อ ศิษย์ดีทุกผู้ควรรู้คุณ
เทคโนโลยีนครปฐมนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ยังช่วยกันรักษาประเพณี ของเทคโน จน เข้าปีที่ 46 นะครับ ก็ทุกท่านก็ยังรักษาทั้งครูทั้งอาจารย์ทั้งนักศึกษาที่ยังรักษาประเพณีไทยๆแบบเดิมๆที่เราทำกันมาตั้งแต่ เล็กแต่น้อยตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กจนกระทั่ง เป็นหนุ่ม ก็ขอบคุณมากๆที่พวกท่านที่ยังรักษาประเพณีไทยนี้ไว้นะครับ ปีละครั้งซึ่งก็ไม่ได้มา วุ่นวายอะไร เมื่อท่านกราบขอตัวเป็นศิษย์ผมก็ในฐานะที่ตัวแทนครูก็ขออวยพรให้ท่าน มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น อยากทำสิ่งใดอยากได้ให้ได้สิ่งนั้น ขอให้เรียนให้จบนะครับ จบแล้วก็ขอให้เก่ง นะครับ มีงานทำง่ายๆมีแฟนสวยๆหล่อๆนะครับ แล้วก็ ขอให้ท่านร่ำรวยมีความสุขความเจริญครับ ขอบคุณมากครับ
วันนี้ก็เป็นวันไหว้ครูผอนะคะ ในฐานะผอโรงเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีนครปฐมก็ ยินดีแล้วก็ขอให้นักศึกษาทุกคนนะคะประสบความสำเร็จนะคะในหน้าที่การงานเป็นเด็กดีของพ่อของแม่นะคะแล้วก็เป็นลูกศิษย์ที่น่ารักของทุกคนนะคะประสบความสำเร็จนะคะอย่างรุ่นพี่นะคะที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีใจเอื้อเฟื้อสนับสนุนการศึกษาให้นักศึกษานะคะเราต้องดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะอันนี้คือศิษย์เก่าที่ดีนะคะที่เราควรยึดถือไว้เป็นแม่แบบของตัวเราเองนะคะขอบคุณ
จิตของเราทุกคนนั้นนะครับ จะได้มาแสดง กันนะครับ จริงๆแล้วนะครับ การบูชาครูนั้นอยากให้พวกเรามีทุกๆวัน นะครับพระครูทุกท่านนั้นนะครับ ครูท่านแรกนะครับคือพ่อคือแม่เรานะครับที่เขาได้ สอนเรามาตั้งแต่เยาว์วัยนะครับสอนให้เราได้เดินสอนให้เราได้กินนะครับสอนให้เราได้อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข นั่นคือพระครูที่พระครูคนแรกและแล้วนะครับในวันนี้อาจารย์เองก็ขอถือโอกาสนะครับหลังจากที่เราไหว้ครูที่ให้การศึกษาให้ความรู้กับเราแล้วกลับไปนะครับมือน้อยๆนะครับกราบลงที่ตักของพ่อของแม่ หรือพี่ป้าน้าอานะครับที่ นะครับส่งเสริมในเรื่องของการเรียนรู้ของเรานะครับส่งเราเรียน นะครับทำงานนะครับเหนื่อย นะครับแล้วก็แลกมาด้วยเงินนะครับ มาจ่ายค่าเทอมพวกเรานะครับได้เรียนกันได้มีความรู้กัน นะครับอย่าลืมนะที่อาจารย์บอก นะแล้วก็ตอบแทนพระคุณของครูทุกๆท่าน
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า